เนี่ยตามมึง
เฮ้ย
เออ
โจ
อ่า
เอ๊ะ
อ่า
ยะ เอ๊ะ ยะ เอ้ย แล้วแม่มึงก็ชื่อเล็ก ไอสัตว์หน้าอย่างเงี้ยโคตรตรงสเปคเลยเฮีย
อ๋อ อ๋อเล่นเลย อ๋อ
ไอเฮียและลูกแม่งอย่างเก๊กไอสัตว์และสิเป๊ก้แล้วมึงสเก๊กโสกาไอ้เฮีย
โอ ย โอ
ตามมึงอะตาม
้
ตามมึงอะแถมตามมึงอะ
มึงอะ ตามมึงอะ
อ่า อ่า
เฮ้ย
อ่า
เอ้ย
อ่า
เนี่ย
อ่า
เฮ้ย
อ่า
อ่า
เอ้ย
อ่า
อ่า
เอ้ย
อ่า
เร็วๆดิอ่ะ
อ่า โอ้ย
โอ้ยบิดไปเลย
เอาไอ้เหี้ยพี่
สะดุดเอ้ยคัดคัดคัด
กระตุกไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยพี่กระตุก
เร็วๆครับเร็วๆ
อืม
เอ้ย
อ่า เอ้ย
เออ
yeah
เอ้ยปีดจะหมดแล้วเฮียเร็วรีบแล้วดิ
yeah yeah เอ้ย เอ้ย yeah เอ้ย
เอ้ย เร็วๆดิ
เอ้ยเอ้ย
เอาบีด
บีดแม่งเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเบดี้บาด
อิสโมโซกะเอียปะ ไอ้เหี้ยปะ
ไอ้เหี้ยสุดจังวะไอ้เหี้ยกรรมการใครชนะกรรมการใครชนะ
ไอ้เหี้ย กรรมการเรื่องครับครับ
ไอ้แคมเลยไอ้เหี้ยกินขาด
แน่นอน
เอา
ไอ้เหี้ย
แน่นอน
อีก
กินขาด
แน่นอน
ไอ้เหี้ยกินขาด
โอ้ยเหี้ยเสียจัดไอ้สัตว์
แน่นอน